เขาบอกว่ามีเหตุการณ์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชผู้หญิงคนหนึ่งท้องแก่แล้วก็คลอดลูกเองนะฮะปรากฏว่าลูกเนี่ยตายคาที่นอนเลยเจ้าหน้าที่ก็พยายามนำตัวผู้เป็นแม่ซึ่งอยู่ในอาการตกเลือดเนี่ยไปโรงพยาบาล แต่เจ้าตัวเนี่ยไม่ยอมไปครับมีการเอะอะโวยวายไล่เจ้าหน้าที่นะครับ ทีนี้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยสงสัยว่าเนี่ยที่เด็กตายเนี่ยนะฮะไม่รู้ว่าตายเพราะว่า คลอดออกมาแล้วตายหรือแม่ทำให้ตายหรือเปล่าอันนี้เป็นข้อสงสัยของชาวบ้าน โดยตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าช่วยเหลือหลังจากได้รับแจ้งบอกว่าพบหญิงคลอดลูกแล้วลูกเสียชีวิตที่บ้านเช่าแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยผู้หญิงคนนี้มีอาการคลุ้มคลั่งไม่ฟังใครเลยนะครับนั่งอยู่ในห้องน้ำหลังบ้านสภาพตกเลือดฮะ นี่นะฮะ โดยยืนกรานบอกว่าตัวเองไม่ยอมไปโรงพยาบาลตำรวจต้องขู่บังคับจึงยอมขึ้นเตียง ทราบชื่อก็คือนางสาวจิราพันธ์อายุ ยี่สิบเก้า ปีส่วนภายในห้องนอนพบศพของทารกเพศหญิงแรกคลอดมีรกสายสะดือครบถ้วน โดยมี นายเอนามสมมุติพ่อของเด็กอายุ สี่สิบ ปี มองศพทารกไม่ห่างและไม่ยอมพูดจากับใคร จากการตรวจสอบภายในบ้านพบว่าเต็มไปด้วยเลือดเนี่ยหลายจุด บางจุดเป็นลิ่มเลือดกองใหญ่นะครับนี่นะครับ ต่อมาทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้บอกนะครับบอกว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้าน ขอความช่วยเหลือให้นำตัวนางสาวจิรพันธ์ไปส่งที่โรงพยาบาลเนื่องจากมีอาการน้ำคร่ำแตกใกล้คลอดแต่เมื่อเจ้าหน้าที่พยายามเข้าช่วยเหลือนางสาวจิรพันธ์เนี่ยกลับถือมีดแล้วก็สิ่งของในบ้านเนี่ยขว้างปาใส่เจ้าหน้าที่และปฏิเสธไม่ยอมไปโรงพยาบาล ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยถอยออกไปอันนี้คือตอนเช้า พอตอนบ่ายนะได้รับแจ้งอีกครั้งหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็มาถึงที่เกิดเหตุพบว่านางสาวจิรพันธ์อยู่ในสภาพตกเลือดอย่างหนัก โวยวายไม่ยอมไปโรงพยาบาลเช่นเดิมฮะ ส่วนบนที่นอนพบว่าเด็กนั้นคลอดออกมาแต่เด็กเสียชีวิตไปแล้วนะครับ เนี่ยแสดงว่าตอนรอบแรกที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปเนี่ยตอนนั้นยังไม่คลอดไงเขาบอกว่าน้ำคร่ำแตก แต่ ตอนบ่ายคลอดแล้วเด็กตายนะฮะนี่นะฮะ ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยบอกนะครับบอกว่า เมื่อวานตอนเช้าเนี่ย นางสาวจิรพันธ์อาละวาดนะชาวบ้านเห็นความผิดปกติจึงรู้ว่าท้องแก่ใกล้คลอดแต่นางสาวจิรพันธ์กลับปฏิเสธว่าตัวเองไม่ได้ท้องจนกระทั่งมาเกิดเหตุขึ้นชาวบ้านเชื่อว่าเด็กคลอดออกมาในสภาพสมบูรณ์ มีชีวิตตัวไม่เขียวแต่น่าจะมาเสียชีวิตทีหลังอยากจะให้ตำรวจตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดเออมันมีข้อพิรุธข้อสงสัยอยู่เนี่ยเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
อ่า
ตอนไปพบนั่นเด็กนอนแหนงอยู่บนนั้นแล้วชายไม่มีเสียงร้องเลย
เราเราเรียกมูนี่มา วายมาว่ามูนี่เกิด มาถึงพวกมีข้าวกันเลยมันซัดเลยบอกมูนี่ข้าวมันมันยิงออกแล้ว
ซื้อมีดกันแต่เช้า
แต่เราอยู่บอกแล้วไปโรงพยาบาลจ้าไปโรงพยาบาลอยู่ดังมันนั้นแล้วให้ไม่ไปโรงพยาบาลไม่ไปนี่มันนี่ไม่ไปจำใจแค่มาชวนแม่ไปมันอยู่ว่าไปไหน
ทางตำรวจพนักงานสอบสวนและเจ้าหน้าที่แพทย์ชันสูตรได้เข้าตรวจสอบนำร่างของทารกไปชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตนะครับว่าเด็กนั้นเสียชีวิตจากในครรภ์เสียชีวิตระหว่างคลอด หรือออกมาแล้วมีชีวิตแล้วมาเสียชีวิตหลังจากที่คลอดแล้วนะฮะ อันนี้มันแง่มุมทางกฎหมายมันต่างกันนะคุณผู้ชมฮะ ถ้าเขาตรวจสอบพบนะฮะว่ามีการทำให้เด็กตายนะครับมันก็จะกลายเป็นคดีฆาตกรรมไง นะฮะ เออแต่ตอนนี้ต้องตรวจสอบก่อนมันมีข้อสงสัยอยู่ว่าทำไมแม่เด็กไม่ยอมไปโรงพยาบาล
อืม
ครับ
ทั้งๆที่อาการก็แบบไม่สู้ดีแล้ว
ค่ะ
อืม